สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศวันอาทิตย์ค่ะ ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วนะคะ จังหวัดเชียงใหม่อันนี้ก็เป็นสวนลำไยหลังบ้านค่ะ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะคะ เป็นวันพักผ่อนสบายๆกับบรรยากาศอึมครึมอึมครึมค่ะ วันอาทิตย์นะคะ ไม่ได้ไปไหนค่ะ ก็เชิญท่านผู้ชมนะคะมารับประทานอาหารด้วยกันวันนี้เป็นส้มตำปูปลาร้าพริกแห้งนะคะ น้ำลายไหล และอันนี้เป็นลาบหมูนะคะ เผ็ดๆเลย และอันนี้ น้ำลายไหลหิวข้าว เป็นหมูนะคะที่เหลือจากการกินหมูกระทะเมื่อคืน ก็เลยเอามาใส่หม้ออบลมร้อนค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสลัดที่เหลือเมื่อคืนก็จะมีใบงาด้วยนะคะ ใบงาแล้วก็เป็นผักสลัด นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ แล้วก็จะมีข้าวเหนียวด้วย ร้อนๆเลย เชิญมารับประทานอาหารด้วยกันนะคะทุกคน